ครั้งหนึ่งเคยได้ตะกรุดมา
อืม
แล้วก็รับไปเรื่อยตามที่ Zepee พูดเมื่อกี้เกริ่นก่อนตอนแรกอะช่วงหนึ่งอะมันจะมีเครื่องรางที่กำลังดังในโซเชียลที่เขาจะเอามาทำเป็นเครื่องประดับ
อ่า
แบบกำไรอะไรอย่างเงี้ย
กำไรอะไรพวก
อืม
แล้วตอนนั้นมันดังก็เลยคุยกันว่าถ้าสมมติมีตะกรุดก็คงดีเนาะถ้า
นี้เออ
อ่าฮะ
สมมติว่าไปหาพระหรืออะไรเงี้ยก็คงดีอ่ะก็เลยวันนั้นอะก็เลยพากันไปที่ตลาดวโรรสอะไรโน่นนี่นั่นไปซื้อลูกปัดไปซื้ออะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามาร้อยเป็น
อืม มาลอย
ให้สวยงามและทีนี้เนี่ยหาตะกรุดยังไงก็หาไม่ได้อะก็เลยไปทำบุญที่วัดกันพอไปทำบุญอยู่อะก็มีป้าท่านหนึ่ง
เออ
ถือตะกรุดมา2อันแล้วก็ยัดใส่มือเราอันนี้นะแคล้วคลาดแคล้วคลาดนะให้เรากับเพื่อนตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่าพูดถึงปุ๊บแล้วเข้ามาเลยอ่ะ
ได้เลย
ได้เลย
ตอนนั้นลืมคิดไปเลยว่ามันมาจากอะไรลืมคิดเรื่องไม่ดีไปเลยอยู่ๆพี่สาวมีเซนส์พี่สาวเป็นคนมีเซนส์ในความฝันหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วอยู่ๆอ่ะพี่สาวก็เข้ามาในห้องนอนของเราแล้วก็ถามว่า เอ๊ะนี่เอา อะไรเข้ามาในบ้านหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนฝันว่าเห็นเด็กตัวดำๆอ่ะ
เออ
นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเราแล้วก็หันหน้ามาแล้วก็เหมือนฉีกยิ้มไปถึงหูแล้วก็มีฟันแหลมๆแหลมๆแหลมอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเธอไม่ได้บอกพี่เหรอว่าเออฉันได้มาแล้วเธอไม่ได้บอกเหรอ
บอกแล้วบอกก็คือแบบนั่งคุยตอนที่พี่มาบอกเราก็บอกเลยว่าอุ้ยฉันเอาตะกรุดเข้ามาอะไรเงี้ยงั้นเอาตะกรุดออกไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาตะกรุดอะไปกลับไปคืนที่วัด
เออ
อ่ะแล้วระหว่างคืนนั้นเป็นคนทำงานกลางคืนที่ห้องตัวเองใช่ไหมแล้วก็นั่งทำงานอยู่
อืม
ทั้งคืนอะ ได้ยินเสียงพยายามจะเข้ามาในประตูบ้านตลอดเวลาได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตึงตึงตังมาจากหน้าต่างกับประตูตลอดเวลาจนกระทั่งได้ยินเสียง โครมขึ้นมาและอีพี่สาวตัวดีอะที่อยู่ข้างห้องอะก็โทรมาบอกว่าได้ยินไหมมันดังมาจากบนหลังคา
อืม
อุ๊ย
พอเช้ามาปุ๊บอะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จะเอาตะกรุดอะไปคืนที่วัดตะกรุดหาย
อุ๊ย
จนกระทั่งมีโอกาสไปดูดวงเขาบอกว่าบ้านเราอะ
อืม
ดีหมดเลยเจ้าที่เจ้าทางดีมีกุมารมีอะไรเงี้ยเสียอย่างเดียวหน้าบ้านอะเห็นเด็กผู้หญิงตัวสีดำนั่งยิ้มแล้วก็ฟันคมอยู่
ว้ายเหมือนตอน
อืม
เหมือนในฝันเลย
แรกที่พี่สาวฝัน
ฝันใช่ เราก็ถามหมอดูไปว่าเราทำยังไงได้บ้างที่จะเอาแบบสิ่งไม่ดีออกจากบ้านไปอะไรเงี้ยแล้วหมอดูก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าที่สัมผัสได้อะเขาไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรเหมือนอยู่ๆเหมือนโดนสั่งให้เข้าไปอยู่ในตะกรุดนี้แล้วก็รอวันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้านเศร้าๆอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยสิ่งที่จะทำให้ปลดปล่อยเขาได้อะให้เราไปเอาน้ำมนต์จาก9วัดรวมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาพรมบอกเขาว่า
เออ
ไปให้เราเหมือนเอาบุญเราอะส่งว่าไปที่ที่อยากจะไปนะไม่ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วเราถือว่าเราปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วตะกรุดก็ไม่เจอ
ตะกรุดก็ไม่เจออ่ะ